โอ้ปลาช่อนของเรานะครับโอ้ระวังระวังโอ
<laughs> เอ้ยเอ้ยพี่น้อง เอ้ย้พี่น้อง
ย สวยงามสวยงามพี่น้อง ครับผมมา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 กินข้าวด้วยกันครับผม เมนูมื้อเย็นวันนี้เนาะ มีปลาช่อน แจ่วปลาร้าเนาะไปเดี๋ยวไป ลงมือกันเลยครับผม เดี๋ยวมันจะ มืดจะค่ำเนาะ ไปครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข
สวัสดีค่ะ
อีสาน ไทโส้ครับผมเรามากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันเนาะมีหนึ่งปลาคอครับผม หนึ่งปลาข้อหรือปลาช่อนเนาะ ไปลงมือกันเลยครับเดี๋ยวมันจะมืดจะครับ
ผักนานาชนิด
มีผักชะอม ลวกเนาะผักกระเจี๊ยบ ผักบุ้งผักกะหล่ำแต่ก็ผัก
ผักชูรส
ชูรส โอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วมาเนี่ย ไปหิวเลยครับผม
โอ้เป็นตาแซ่บ
อืม ตาแสบแท้มาเนี่ยเมนูกับข้าว
จัด จัดจัดพี่น้องคุณนะ ผัก
นี่ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับผมมันยังได้อรรถรสในการกินเนาะ อืมอืม อ
แล้วก็ตุ้ยื
ม
หมูเจียว อืม แซ่บพี่น้อง
กินกับผักหลายๆเนาะ
อืม
สุดยอดเลย
ปลาข่อเนื้อหลาย
อืมโอ้ยใส่มือเลยนะครับผม มันแซ่บ จิ้มกับแจ่วปลาร้า
อืม
เมนูถูกปากถูกใจแล้วมั้ย ผักลวก
บางคนมักผักก็คือ กินแต่แจ่วก็แซ่บแล้วนะพี่น้อง
ลวกผักตำแจ่ว
อืมลวกผักบ้านเฮาเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิมักเนาะ
อืม
ว้าว
เนื้อปลาคอแน่นดี อืม
เข้ากันดีคัก
คุ้มค่า
อืมอืม เป็นยาเด้อพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบ อืม
รูดเลย อืม อืม เจียวกัน สุดยอดเลย
เข้ากันคัก อืม
งานนี้เขากินปลาเผาเนาะ
แม่ มื้อนี้ก็เมนูปลานะ
หนึ่งปลา
นึ่งปลากินผักพี่น้อง
อืม กินผักมันก็จะ
กินผัก
คือดัง
กินผักมีประโยชน์
เก้าอี้เราดัง
อืม
อืม
มันกระเด้งบ่
อืม มันก็ดัง
อืม
อืม วาง อืม
โอเค
มันก็บ่ดังเนาะ
จัดจัด
เวลาเขาจำเนาะ
โอ้ยปลาแดก
อืม อืม
ผักหวานแห้งพี่น้อง อืม
แซ่บแล้วมันเนี่ย สุดยอดเลย ลวกผักเนาะนี่ กินกับผัก กับน้ำพริก
กินปลากินผักเนาะ ย่อยง่าย ปลานิ่นกับจออยู่เด้อ มื้ออื่นปลานิ่นบ่
มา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 
มาจ้า <laughs>
ถึงรักโภชนาแล้ว ถึงรักโภชนาการแล้ว
อืม แซ่บ
อืม อืม สุดยอด
ปลาข้อกับเนื้อหลายพี่น้อง
ไปยังบ่ทันกินข้าวก็มากินข้าวกับจารย์สุขเนาะ กับแม่ไพวายชาแนลได้ครับผมเป็นเมนูมื้อเย็น สุดแสนอร่อย
เข้ากันดีครับ
อืมเมนูแซ่บได้มั้ยเนี่ย
กับผักอัน ผงชูรสเนาะ ด้วยลงไปพี่น้อง
สุดยอดเลยแมันวะ อืม จำเบะจำเบะ แซ่บครับผม อะไรเนาะ
ห่อผักใส่พี่น้อง อืม
ต้องกลืนให้มันแซ่บ
มือโรงงานมือ
หยุดครับมือนะ
ลูกกวาดไปยุดบนลูกกวาด
ลูกกรมาได้หยุด
มันก่อนไป
ลูกกรค้นขา ถ้าเจ้าป่วย
แต่ว่าได้สองแรงแบบสองแรง
ได้อยู่
เออใครอยู่
ลากสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
ได้สองแรงก็เอาอยู่เนาะ
อืม
ทีเด็ด
ถ้าเขาลงงานด้วยกันแล้ว
บ่
อืม
วางไส้กัน
จานซุป
น้ำเขา
จานซุปมาข้าไปตลาด
แต่หยุดต้องไปตลาด
<laughs> แมนทรมานอีพี่น้องเลยว่า เศร้ามากเขาสิแบบว่า นอนตื่นสายเนาะ
อืม
วันอาทิตย์อ่ะส่วนไปตลาดพี่น้อง
ต้องไปหาซื้อกับข้าวมากิน
ก็เลยทรมานค่ะพี่น้อง ไปไปไปออกเดทว่าสั่นโอ้ยก็เลยปวดตับ ก็เลยบ่บ่ได้มักออกเดทแบบนี้
ซื้อกับข้าวเนาะมาให้กิน
นายค่ะ
อืม
แซ่บปะ อืมกิน อืมผักสารพัดพี่น้อง
กับข้าวแซ่บมาเลย ที่เด็ดถึกใจจานสุกหลาย นี่นะครับ
กินผักหลาย
ต้องกินจังสิล่ะ
ๆอื้อหือ อันนี้มัน แก่หรือเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวมันจะแก่
อืม บ่ไหว กระเจี๊ยบนี่มันเป็นยาที่ ดีได้อพี่น้องแต่มันแก่ ดูแต่กินแบบลื่นๆเอา แจ่วก็แซ่บหน่อยนะ อ
สั่งไปอีกื
ม
แซ่บแซ่บ
ไม่ ก็ส่งจากนอก ไม่เห็นไม่เห็นซิมซื้อ
เนาะ
แซ่บไปดิ
นึ่งกับผักลวกนึ่ง ปูนึ่งปลา เข้ากันเลยพี่น้อง อืม อุ้ย นั่งนั่งตุ้งเหมือนกัน
น้อง
อืม
อืมใช่ค่ะ
เริ่มใส่มันก็
ปลาตัวนี้ มันตัวผู้
อืม
อืม ซื้อแล้วมามักไว้พี่น้อง
อืม
นะ
ใส่ สุดยอดเลย ใส่ปลาคอ
ซื้ออุ้ย ซื้อข้าวเหนียวให้จานสุกสองห่อพี่น้อง เบิดบ่ เบิดบ่มื้อนี้
ต้องมัด
อืม
แซ่บ
ซื้อกับหนึ่งราคาเดียวกันจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะ
อืม
หนึ่งกะ เปลืองแก๊สอีก เพราะฉะนั้นถ้าซื้อกิน เป็นไฮไลท์อยู่
โอ้สุดยอดเลย เด็ดอีหลี เมนูมาเลย พี่น้อง
ผสมมา อืม
โอเคครับผมสมมาพาควรแล้วเนาะ จารย์สุขกับแม่ไพวาจะไหนก็จะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ